สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับทุกคน วันนี้ มีโอกาสได้มาดู สมอนะครับ เจ้า8 น็อตของเราครับนี่ ก็ เวลาก็ เนิ่นนานมาพอสมควรแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วครับนี่กำลัง เก็บงานพวกระบบลากลูกครับ แต่ว่าแผงมิเนียมก็ใส่แล้วใส่ดูทรงครับ แล้วก็เจาะรูเจาะอะไรไว้นะครับ เราก็ต้องรื้อลงทำสีครับ แล้วก็ค่อยประกอบเนาะทำสีเนาะ อันนี้เราใส่เข้าไปก็ทรงประมาณนี้นะครับนะ นี่ จงอางก็ประมาณนี้ครับ ถูกใจ FC หรือเปล่าครับเนี่ย ทรงนี้ได้ไหม ทรงนี้ก็ โอเคนะครับ ถือว่า พอได้ครับ สวย เต็มเลยนะครับ แหลมเลยกระเตยบอก สุดจัดครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ถูกใจอยู่ครับ ทรงกระบะ ความเตี้ยความสูง จงอางครับ เราก็สั่งทำประมาณนี้ครับ ก็ถูกใจครับ แต่ว่า นี่ระบบลากลูกก็ เดินไปหมดแล้วนะครับ น้ำมันแป๊บน้ำมันเสร็จหมดแล้ว แต่ว่า ผิดก็คือ ผิดเป็นคู่เนาะช่างแก้วบอกครับ น้ำมันเดี๋ยวอะไรบ่สั่ง น้ำมันเราเติมแล้วถืออะไรบ่
โจกมันแล้ว
ฮะ
โจกนะ
เปิดออกก่อนเนาะ
เดี๋ยวลองก่อน
จวดเลยที่นี่
บ่เต็มนะ
ถึงบ่ เฮ้ยบ่ถึง
นี่นะใส่ไว้ข้างบนนะ สูตรตามสูตร นะ
นี่ครับก็
จริงบางคนเดินน้ำมันกลับเขาเดินไต
นะ
แต่ผมได้ ส่วนหลายผมเดินบนนะบางคนเขาว่ามันกลับไปมันไปฉีดให้น้ำมันเป็นฟอง
เห็นเป็นฟองแมนเอ้ยช่างแก้วนี่ว่าธรรมดาเลยนี่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าเฮ็ดแท่นลำโพงบ่ผ่าน <laughs>
เฮ็ดเองใช่ไหมมาสั่ง
โอ
เปล่าเฮ็ดเปล่าเฮ็ดได้
้ จัดเลยเฮาแม่นบ่
ตามช็อตเฮ็ดโอ
เรียบร้อยตัวมันติดเตพันเกี่ยวเจ้านายนั่นน่ะ
้
ห่วยขาดออกเลยบ่ แม่นแก
เกี่ยวอันหมด
มือแกนี่ได้ซุกเบอร์ด้วยนี่
ได้
อ๋อ เรียบร้อยครับ ติดนะครับแท่นลำโพงไม่ได้ครับ เพราะว่า ตูดเรามันตูดตัวนี้เนี่ยจากหูดำมาตัวนี้มันสั้นแล้วยกไปแล้วมันกดลำโพงครับ ต้อง แท่นสไตล์นี้ไม่ได้ครับ ต้องทำแท่นหุบเหมือน3 มิตรนะครับ เหมือน3 มิตรก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ตอนเราทำกับสั่งทำกับช่างแก้วมัน แบบว่าจังไดล่ะพี่น้องบ่ได้ยกดำไหม นะครับนะ เพราะว่าเราข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผิดเป็นครูครับ เรียนรู้เป็นอาจารย์นะครับผมช่างแก้วบอก แต่ว่าผิดเพิ่นก็สิหน้าบูดๆจังน้อยนะครับเนาะช่างแก้วเพิ่นก็คือว่าครับสั่งเพิ่นเนาะ
โบดูเด้อคือเจเลียนเด้อน้ำมือ บ่ได้ห้องจักเออเด้อ
ละวาน เลาะแท่นลำโพงใหม่น่ะสิประมาณ3 มื้อผมเลยว่าเลาะ3 มื้อผมจะขายรถให้เราเลยครับ <laughs> ผมจะไปซื้อคันใหม่หรอกมันโดนโพดนะ <laughs> เสียวมืออื่นก็เสียวเหลี่ยมทะเบียนมาให้เขาเจ้าครับ <laughs> โอ้ นี่ก็ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย บอกช่างแก้วแล้วถ้าฝนตกให้ถอยรถเข้าร่มให้หน่อยครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำสีเดี๋ยวมันขึ้นสนิมมัน ลำบากครับช่างลำบากช่างสีเนาะก็อันไหนพอหลบได้หลบลี้ได้แล้วก็หลบไปครับนะครับนะ
โดยเฉพาะหลบเมีย
โดยเฉพาะเมียนี่ผมไม่อยากเข้าใกล้มันเลยครับช่วงนี้
ลี่ได้ก็ลี่เรื่องเมีย
นี่เรียบร้อยครับ แผงข้างมิเนียมสวยๆครับคอกทึบเลย พี่น้องถังน้ำมันก็มิเนียมนะครับ ระบบเกียร์ฝากใส่หมดแล้วนะครับ ใส่หมดแล้วนะครับอู้ถังน้ำมันนี่อู้มองไม่เห็นครับติดถังน้ำมันครับ ใส่หมดแล้วนะครับเหลือแค่ ถ้าไม่ติดที่ว่าทำแท่นลำโพงใหม่ก็เดินระบบอีกประมาณ2 วันก็น่าจะเสร็จนะครับแต่นี่ก็ เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะเป็น1 อาทิตย์พอดีแหละ
ที่ อยากได้รถแบบนี้
มันก็อยากสุดอยู่หันแล้ว นี่ประมาณนี้ครับ
มันเป็นหัวตัวนี้ไหมค่อยมักตัวนี้
ช่างแก้วโมดิฟายครับ
เบรกจีฟรีพร้อม125
เลาะแผ่นนอกนี่รอก่อนเลยแล้วเถอะเนาะ เลาะขาไฟขายังก่อนเลยเหรอ เรียบร้อยครับ
เห็นบ่
บ่ ก็ไม่ได้มา โอ้ผมบ่ได้มาโดนเติบเนาะช่างแก้วเนาะ
จักมื้อ
ตั้งแต่วันที่2 2 3อ่ะวันนี้ที่20อ่ะ โดนเติบนะพี่น้อง ข้าแต่อยากน้ำรถเกียรติปลาเราครับ เลยบ่ได้ไปใส่มาใส่
ล็อกลูกไหม เดี๋ยวสิลืมมาลงให้เราอีกแล้ว
ก็มา
เอาใส่หน้ารถไว้
เดี๋ยวเองเดี๋ยวไปเอาเองเดี๋ยวยังไม่นาน เดี๋ยวเอง เรายกใส่เพื่อที่จะเจาะรูไว้ครับนี่เจาะรูไว้แล้วก็ นี่เราก็ยึดไว้เวลานั้นก็ยกลงก็ใส่ ตัวที่ตกแต่งอ่ะประดับยนต์นะครับ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นครับ นะ นี่ก็ ถามว่าถูกใจไหมผมก็ถูกใจอยู่ครับ ครับถูกใจก็ ธรรมดาครับของลีต้องรอหน่อยนะครับผม นี่ สรุปแล้วได้ทำแท่นลำโพงใหม่นะครับโอ้ย ช้าไปอีกครับหลายวันครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งซ้ายครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูมุมกว้างๆนะ FC นะ ฝั่งซ้ายครับ วัดตายซ้ายสลบครับ นี่ผมก็ว่าสุดอยู่นะ ทรงนี้ ผมก็ว่ามันได้อยู่ ครับ ถือว่าเจ็บพอสมควรนะครับ ทรงนี้บ้านผมเขตนนเจริญบ้านกวดก็น่าจะเป็นคันแรกนะครับ ที่ต่อเป็น ทรงกระบะทึบโลบิเนียม เป็นช่วงยาวกระบะยาว 4 เมตรนะครับนี่ช่วงกระบะยาว 4 เมตรครับอันนี้ ต่อกระบะ 4 เมตร ตอนนี้แม่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะต้อง ไปซื้อลูกอีกนะครับ นี่ รถกะลีมาจากทางใดอีกเนาะนี่ เบรกเบรกเบรก โอ้ โอ้ยหาวภาษาเล็กหน่อยเนาะ พูดอ่ะ แหมยางเรเดียน 11R มิชลินครับใหม่ๆเลยครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับเนี่ย ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ ขายนะครับจะบอกคันนี้ ขาย
ใช่ไหมครับ
สวยครับ ทุกวันนี้เขาไม่เล่นแล้วครับรถญี่ปุ่นครับเขาเล่นแต่รถไทยครับ
แบบนี้ดีกว่า นู่นของแท้อีกคันนึง
เออ เยาวามาสอง
นะ ส่วนไหนคันหนึ่งขอบขอบ
เอา มาสองนะ อย่างวะโอ
แม่งจะจี้เรียกว่าพี่หมองของแล้วปะ
้
ที่ไหน
เออ ไม่ คันซีไม่ผ่านครับนี่เนี่ยดูดะมีแต่คราบอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ซื้อได้ไงนี่ มันจะอยากสิเกินค่ะนะ แม่งเครื่องไหม เงียบโพดเนาะ
เครื่องก็บ่ดีปานไหน
ดู
เมื่อกี้เงียบกว่านี้อีกเด้
นะว่าดับไปเนาะ
เออเขานับไป
ห้ามติดเครื่อง
ไปพุ่นไปบอกว่าขี่ล้างน้ำไป สวยครับโอ้ชอดบ่โอ้
มีปื้อ
แรงสูงแรงสูง พุ่นอ่ะโอ้แค่ล่างก็กินขาดแล้วนี่
ซบได้เลยเด้นี่
เนาะ บอกกันคือจังข่อยมีลูกน้อยข่อยขังไปเลยแล้วเออ โอ้ยางไหมยางไหมยางไหม โอ
คือว่า
้ ใส่บ่ได้ดอกบ้านเฮาเขาใส่ขอบ16ถอดมาโลดนี่
เขาลอง
แตกเบิดเลยซ้ำนี่ใส่บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราขอบ16ที่บ้านมาให้ก็ได้
แม่น
ความกระทะ
นี่เด็กก็มีอยู่
<laughs> เออ สวยครับเอ้าโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ